สวัสดีครับผมมาต่อกันอีกคลิปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องงานรีวาล์วโช้คเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ผมได้สั่งผลิตนะครับ พวกแผ่นชิมตรงนี้นี่แผ่นชิมพวกนี้นะครับ มาอธิบายกันว่ามันคืออะไรอีกรอบนะครับผม แผ่นชิมนะครับ มันจะถูกติดตั้งไว้ที่วาล์วของโช้คนี้นะฮะด้านบนด้านล่างเป็นโช้ค monotube นะครับ ติดตั้งไว้ด้านบนด้านล่างแบบนี้ เป็นตัวกำหนดความหนืดของโช้คอัพนะครับ เช่นฝั่งบนนี้นะครับ เป็นกำหนดความหนืดฝั่ง rebound นะครับ ฝั่งข้างล่างคือ compress นะครับเราสามารถคำนวณได้ว่าไอ้โช้คเราเนี่ยไอ้จังหวะยุบน่ะมัน ยุบเร็วไปหน่อยอยากให้มันหน่วงหน่อย เราก็มาเปลี่ยนเป็นชิมข้างล่างเนี่ยให้มันหนาขึ้นมานะครับ ตอนจังหวะยืดเอ้ยมันย้วยไปมันยืดเร็วไป เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผ่นชิมข้างล่างให้มันหนาขึ้น อ่าอะไรทำนองนั้นนะครับผม และทีเนี้ยมันจะมีความละเอียดอ่อนอยู่ประมาณนี้ครับผมแผ่นชิมเนี่ยถ้าเป็นโช้คดีๆนะครับมีเป็นสิบแผ่นเลยฝั่งละสิบกว่าแผ่นเลย มันจะไล่โหลดต่างๆนะครับ ตั้งแต่ความเร็วต่ำความเร็วกลาง ความเร็วสูง ความเร็วนี่คือ speed ของการชักของลูกสูบนะฮะมันจะเป็น speed ก็จะจูนเลยอ่าอยากให้ speed ต่ำนุ่มแข็ง อ่าอยากให้แน่น อยากให้หนึบ อยากให้อะไรก็ว่ากันไป เราก็ต้องมาคำนวณ ระยะของแผ่นชิมพวกเนี้ย แผ่นชิมพวกนี้นะครับไม่มีขายนะครับ ผมต้องสั่งผลิตขึ้นมานะครับผมจะมีความหนาต่างๆนะฮะอันนี้จะบางหน่อย อันนี้ก็จะหนาขึ้นมาก็จะแข็ง นะฮะอันนี้ก็ตัวเล็กสำหรับโหลดกลางๆ อะไรประมาณทำนองนั้นนะครับ ผมก็จะเป็น ผมก็สั่งมาเต็มเลยเพื่อรองรับ งานจูนโช้คโดยเฉพาะอย่างเต็มเหนียวเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คุยกันเรื่องแผ่นชิม แค่นี้นะครับผม ก็สำหรับงานโช้คอัพก็ยังเล่นอย่างอื่นได้อีก ก็จะมีเล่นด้วยแรงดันแก๊สนะครับ ก็จะมีแก๊สอยู่ในกระบอกข้างล่างนี้ แก๊สน้อยก็จะ นุ่มกว่าแก๊สแข็ง แก๊สเยอะอะไรทำนองนั้น แล้วก็ความหนืดน้ำมัน ก็จะมีน้ำมันธรรมดา น้ำมันสังเคราะห์แท้นะครับผม ก็จะมีอะไรพวกนี้ให้เล่นเยอะเลย แต่หัวใจหลักของโช้คเลยจริงๆ คือลูกสูบนะครับ ลูกสูบคือตรงนี้ การจูนแผ่นชิมตรงนี้คือหัวใจหลักจริงๆ ของการรีวาล์วโช้คอัพเลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ